สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ล่ะครับ วันศุกร์ที่สอง เดือนพฤษภาเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางครับเป็นตัวเลขของลาวเนาะครับเนาะครับ ลาววันที่ วันที่สองล่ะครับ เป็นวันศุกร์ครับ ครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับกดไลค์หนึ่งไลค์ก็ทางช่องครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแหละครับ ติดตามกันไว้ครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดครับเป็นแนวทางครับเป็นแนวทางเด้อครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ ก็ได้ไปขอน้ำเพิ่นมาแล้วครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขเป็นลาวพัฒนา ครับสำหรับตัวเลขงวดที่แล้วครับเลขที่ออก เลขที่ออกงวดที่แล้ว เก้า เก้าห้า เก้าหนึ่ง ครับ เก้าห้าแล้วครับเก้าห้านี่เป็นเลขล่าง ครับ นี่ครับเลขที่ออก เลขที่ออก เก้าห้าครับ ครับงวดที่แล้วเซียนนอนนาครับ ทางเซียนนอนนาให้หากับสี่ สี่กับห้าแล้วครับกลุ่มเด่นหาเนาะครับเนาะครับ กับมาของเพิ่นครับ กับสำหรับเลขวิน ครับอันเลขสี่ตัวนั่นนะครับเป็นเลขวิน หนึ่งสี่ห้าแปดครับหนึ่งสี่ห้าแปด หนึ่งกับมาอยู่ครับหนึ่งกับมาห้ากับมาครับ ห้าก็สิเป็นห้าเก้าเก้าห้าละครับ ครับสำหรับเลขจับคู่ อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับเด้อครับ เลขจับคู่ก็มีหกคู่ครับ ห้าหนึ่ง ห้า ห้าสี่ห้าแปด สี่แปด สี่หนึ่ง สี่แปดสี่หนึ่งตัวสุดท้ายก็เป็นห้าห้าครับ ครับก็หลุดไปครับ เลขจับคู่หลุดครับ ลูดมาอยู่ครับลูดหามาอยู่ครับ ห้าสี่ สี่ห้าห้าอันนั้นเป็นเลขสามตัว สองสามสี่ครับสองสามสี่ ครับ จับคู่หลุดครับ หลุดเข่าอยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขเซียนนอนหน้างวดที่แล้วครับ ครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับเอาไปต่อครับ วันนี้วันดี วันศุกร์ครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์สัม เริ่มต้นเดือนใหม่เนาะครับเนาะครับวันที่สองครับ ครับโชคๆมันๆเด้อครับเด้อครับ เพิ่นให้มากครับ นำเสนอไปครับ ขอขอบพระคุณหลายๆครับทางเซียนนอนนาครับ ที่คำนวณตัวเลขแล้วก็เอาส่งมาให้พร้อมครับ ครับอันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับเลขสูตรเลขคำนวณ เป็นลาวลาวพัฒนาครับ ครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา เป็นลาวพัฒนาครับ ผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้คัดกับพานครับลาวพัฒนา วันที่สอง พฤษภาคม หกแปดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พอเห็น ใส่นอกบาทของเซียนนอนนะครับ ครับสำหรับตัวลูด วิ่งลูด ครับเซียนนอนหน้าลูดไปที่ศูนย์ครับ ศูนย์กับหนึ่ง ครับ มีเข้ามาครับศูนย์กับหนึ่งครับอันนี้เป็นเลขวินครับ เลขวินของเพิ่น มีเก้า มีเก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งสี่ครับ เก้าศูนย์หนึ่งสี่ ครับอันนี้เป็นเลขวินนะครับเด้อครับเก้าศูนย์หนึ่งสี่ จับคู่หกคู่ ศูนย์อย่างเดียวบัดนี้ครับศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์ศูนย์ครับ ครับ เอานี่เป็นตัวเลขของเพิ่นครับ หนึ่งศูนย์ แม่นบ่ล่ะครับเอา หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งห้า ครับอันนี้เป็นตัวเลข สองตัวครับเลขสองตัวบนล่างครับ สองตัวบนล่างครับ เลขสามตัวเพิ่นกระจัดมาให้อยู่ครับเลขสามตัวครับ เลขสามตัวเพิ่นว่ามักกะจัดขัดกะผ่านเลยครับเด้อครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้าใจอยู่เนาะครับเนาะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ครับอันนี้เป็นชุดของ เซียนนอนหน้าเพิ่นครับ เซียนนอนหน้าแหละครับ ครับอันนี้เป็นตัวเลข ลาวครับลาว เซียนนอนนาครับ ครับครบแล้วเนาะครับ ครับนี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวกลมก่อนครับเป็นกลมเด่นเป็นตัวใดครับ ถ้าว่าเลขหลายก็เอาตัวกลมนะครับเด้อครับลาวพัฒนา ครับประเด็นไปที่ศูนย์ครับ เก่งไปที่ศูนย์ครับ ล่องหนึ่งครับ อันนี้เป็นเลขวินเก้าศูนย์หนึ่งสี่ครับเก้าศูนย์หนึ่งสี่ เอาไปวินเอาครับ ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับเป็นกลมมาครับ ตัวร่องเพิ่นเป็นศูนย์ศูนย์ไหมครับตัวร่องของเพิ่น ร่องไว้ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง ครับ ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาของเซียนนอนนาแหละครับ ครับตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับเอาพิจารณาเบิ่งครับ ผู้ละบาทสองบาทครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สอง ก็ท่วมกับรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ ก็สุกสองสั้นเพิ่นว่า เอาไปร่ำไปรวยนะครับเด้อครับเอาไปโชคไปหมัน เลขรูดของเพิ่นก็มีศูนย์กับหนึ่งแหละครับร่องหนึ่งนะครับเด้อครับเด่นเด่นศูนย์ครับ เก้าศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าครับ จับมาต่ำครับ ต่ำสุดละครับจำดินพุ่นละครับ ของเพิ่นก็งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าอยู่ครับ เข้าเป็นรูดเนาะครับเนาะครับมารูดอยู่ ครับ เอาแคปหน้าจอครับที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มื้อแลงครับมื้อแลงสองทุ่มสองทุ่มครึ่งครับ เอาไปโชคสองสั้นครับอันนี้เป็นลาวนะครับเนาะครับลาวเป็นลาวไทยเป็นไทยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องล่ะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับสองเด้งครับสองเด้งครับ ครับพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ